เด็กน้อยฝั่งนู้นครับโดนปลาอะไรไม่รู้นะครับ หมุนใหญ่เลย นู่นครับ โอ้โอ้แล้วครับโอ้โอ้ ปั้นออยไปยัง วะ อืม อืม วันนี้ไม่ได้เอาเก้าอี้เก้าอี้ชิงริวมา เอามาอุปกรณ์มันเยอะ ขนาดมาแค่นี้ยังอุปกรณ์เต็มเลยครับ มีทั้งเตา มีทั้งอะไรต่ออะไรโอ้โห ถ้วยจาน มาแคมป์